ดีๆ อะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้คะโอ้ใบแรก The Star ความหวัง ความฝัน สิ่งที่คุณเคยปรารถนาอธิษฐานร้องขอไว้ คุณกำลังจะได้รับมันนะคะ คุณบางคนอาจจะมีชื่อเสียงโดดเด่นนะคะ ในแวดวงสังคมหมู่กลุ่มของคุณ หรือบางคนเป็นซุปตาร์เป็นดารา คุณก็จะปังดังเลยนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ งานจะเข้า จะมีคนนับหน้าถือตาจะมีแฟนคลับ เอฟ ซี มากมาย ดังเป็นพลุแตกเลย แล้วมีอะไรอีกเอ่ย Hierophant นี่ ความมั่นคง ความดีงาม ความสุขนะคะ ความสำเร็จนะคะ และ Hierophant ต่อจากอัศวินไม้เท้า เป็นไปได้ในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้นะคะ คุณอาจจะได้งานที่ดีนะคะ ที่ก้าวหน้า สร้างชื่อเสียงให้กับคุณ งานนี้อาจจะดูเหมือนไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่เมื่อคุณทำขึ้นมามันจะปังมากๆ เพราะอะไร เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้กับคุณนะคะเนี่ย Hierophant นะคะ ออกมาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ ที่คุณเคยอธิษฐานร้องขอหรือบนบานไว้นะคะ ท่านกำลังประทานพรให้คุณในเรื่องของโชคลาภชื่อเสียงนะคะ หน้าที่การงานที่ปังที่ดังนะคะ รวมถึงอาจจะมีใครบางคนนะคะ เข้ามาชอบคุณด้วยนะคะ พิศวาสหลงไหลในตัวคุณด้วย แต่เขาคนนี้เป็นคนที่จิตใจดีนะ ดูเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนสุขุมนะคะ ใจบุญนะคะ เป็นคนนิ่งนะคะ เป็นคนนิสัยดี และอะไรอีกคะ คิงถ้วย พูดยังไม่ทันขาดคำ คิงถ้วยก็มาแล้วนะคะ คุณกำลังจะได้รับความรักจากคนที่เขารักคุณมากเหลือเกิน คนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณ รักแบบทนุถนอมคุณน่ะ รักแบบที่คุณต้องการน่ะ รักแบบที่คุณใฝ่ฝันและปรารถนาอยากจะได้ เขาคนนี้จะอบอุ่นนะคะ จริงจังจริงใจกับคุณ และเขาจะมาอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ คนคนนี้จะมีไฟ มี passion มีความปรารถนาอันร้อนแรงกับคุณ และใบสุดท้ายคือ เก้าถ้วยนะคะ คุณจะมีความสุขมากๆเลย เขาเป็นคนโสดด้วยนะคะเนี่ย คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มาจากแดนไกลได้นะคะ เป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนได้ แล้วมาจริงจังจริงใจกับคุณด้วยนะคะ ยังไงก็ตามหมอก็ขออวยพรให้ทุกคนสุขสมหวังในทุกสิ่งนะคะ และขอให้ทุกคนน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ แล้วพบกันใหม่กับหมอริชในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ